นี่ โห ชิ้นส่วนไหนลูกค้าเลือกเยอะสุดอะคะ
ไส้ตันค่ะ แล้วก็ลิ้นจะขายดี
ไส้ตัน ลิ้น
ใช่ขายดีสุด
ขายดีนะคะพวกตะไคร้ใบมะกรูดโหระพา
ใช่ อันนี้จะเป็นลวกจิ้มจ้ะ
นะคะ อ๋อนี่ลวกจิ้มลวกเดือดเดือดเลยค่ะ อ้าว
ขีดละ35จ้า
ขีดละ35
รวมได้หมดจ้ะราคาเดียวกัน
ทำอะไรได้บ้างคะ
ต้มแซ่บลวกจิ้มยำจ้า
มีหลากหลายส่วนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไส้ตันไส้อ่อนนะคะตับมีหูหมูด้วยปอด ลิ้น โอ้โหมีคือครบทุกอย่างเลย
ใช่
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ในวันที่ฟ้าฝนนะคะตกลงมาตอนเช้าทำให้บรรยากาศดีมากๆเลยโมก็เลยมาตลาดนัดตอนเย็นนะคะตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดนัดหน้าโฮมโปรนะคะเขามีทุกเย็นวันอาทิตย์ค่ะของกินเยอะมากเลยนะคะคลิปนี้นะคะโมจะพาไปดูร้านชิ้นส่วนหมูลวกจิ้มค่ะซึ่งที่ผ่านๆมาเราก็เห็นมีหลายๆร้านเนาะแต่ร้านนี้นะคะลูกค้ารุมเลยค่ะไม่รู้ทำไมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าทุกคนไม่สามารถเข้าได้นะตอนนี้นะคะ
ต้มแล้วพี่ ต้มจ้ะ
ขีดเท่าไหร่จ๊ะ
ขีดละ35จ้า
ขีดละ35
รวมได้หมดจ้ะราคาเดียวกัน
รวมได้หมดเลยนะราคาเดียวกันทำอะไรได้บ้างคะ
เอาหมดแล้ว ต้มแซ่บลวกจิ้มยำจ้า
ต้มแซ่บลวกจิ้มยำ
แล้วก็ยำค่ะ
นี่ทุกคนเขาก็มีหม้อลวกให้นะคะ
ค่ะ
แล้วนี่น่าจะเป็นหม้อน้ำต้มแซ่บนะคะ
ใช
ต้มแซ่บ่
นี่
ไม่แยกน้ำอ่ะนะ
คนเยอะมากทุกคน
นะคะลวกครึ่งหนึ่ง
นี่ โอ้นี่น้ำต้มแซ่บ
ใช
หม้อนี้น่าจะเป็นต้มแซ่บนะคะ
่ ใช่ค่ะ
นี่ อ้าวนี่หม้อ นี่หม้อลวกเดือดเดือดเลยค่ะ ร้านนี้น่าจะแบบ เด็ดนะเพราะว่าลูกค้ารุมเลยค่ะทุกคน นี่
อันนี้ทำอะไรจ๊ะ
ต้มครึ่งหนึ่งลวกจิ้มครึ่งหนึ่งพี่
เออ
อันนี้ไส้ตัน
ใช่ค่ะ ไส้ตันจ้ะ
ไส้ตันนะคะ ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็มาตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งอะค่ะ จนกว่าตลาดปิดอะค่ะ หมดหรือว่าของหมดเนี้ย
อ๋อของหมดประมาณ 2 ทุ่มไหมคะ
ใช่ 2 ทุ่มกว่า
ประมาณ2 ทุ่มนะคะ มีไส้ตัน
ใส่ตันค่ะ
มีหลากหลายส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ตัน ไส้อ่อนนะคะ ตับ แล้วก็มีหูหมูด้วย แล้วก็มีปอด ลิ้น โอ้โหมีคือครบทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่
175ค่ะ
ขีดละ 35 ค่ะ รวมได้ทุกอย่างนะจ๊ะ
ใช่
ลวกไหมพี่
ขีดละ 35 โลละ 350
ไม่ต้องลวกเหรอ เอาน้ำต้มแซ่บใช่ไหมคะ ค่ะเราแป๊บนึงนะคะ
นี่นะคะ
อันนั้นปอดเหรอคะ
ปอดจ้ะ
ปอด ก็แล้วแต่ว่าทำยำได้ ต้มแซ่บได้ ลวกจิ้มได้นะคะได้3เม่นูเลยนะคะ
ใช
มาร้านเดียวแล้วก็คือเราอยากได้ชิ้นส่วนไหนเราก็เลือก แล้วอยากทำเมนูไหนเราก็เลือกเลยนะคะ น้ำจิ้มแม่ค้าก็น่ากิน
ค่ะ
นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้ว นี่ แล้วก็ตามด้วยสมุนไพร มีพวกตะไคร้ใบมะกรูด โหระพา
ใช่อันนี้จะเป็นลวกจิ้มจ้ะ
นะคะ อ๋อ นี่ลวกจิ้ม
ใช่
ลวกจิ้มก็ใส่โหระพาด้วย
ใช่ค่ะ
194ค่ะ ที่ทำอะไรคะ
นี่ค่ะทุกคน
แป๊บนึงนะคะ
นี่ต้มครึ่งหนึ่งลวกครึ่งหนึ่งนะอันนี้
อ๋อ น้ำจิ้ม เดี๋ยวเราไปดูน้ำจิ้มกันนะคะ
จ้ะ
น้ำจิ้มของที่ร้านมี2สูตรนะคะ อันนี้น้ำจิ้มแจ่วเหรอคะ
แจ่วค่ะแล้วก็ซีฟู้ด
แจ่ว แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ซีฟู้ดจ้ะ
ครับ เออได้ เอานี่ไหม เดี๋ยวแม่หาของแป๊บนึง จีแต่เอาแค่ขออันเดียว
อ๋อ เห็ดเป็นผักชีนะคะ ต้นหอมผักช
พี่เอาผักโรยไหม
ี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ
โอเค
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโหระพาค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร เอาน้ำให้พี่ไปได้โอเค อันนี้น้ำทำเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะพี่เนาะ <laughs> จ้ะ ขอบคุณจ้า
ลูกค้าเลือกกันอย่างครึกครื้นเลยนะคะ <laughs> ขายมากี่ปีแล้วคะพี่ต่าย
160ค่ะ
3-4 ปีได้แล้วค่ะ
3-4 ปีได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เด็ดของร้านคืออะไรทำไมลูกค้ารุมเลยอ่ะพี่ต่าย
มันน่าจะเราทำสะอาดค่ะ
อ๋อทำสะอาดนะคะ
ใช่ทำวันต่อวันจ้ะ
อ๋อ วันต่อวันเลยนะคะ นี่ ลูกค้าเลือกนะคะทุกคน
เราล้างสะอาด ของเราเปื่อยกำลังดีค่ะ
อ๋อ เปื่อยกำลังดีด้วยนะคะ
ใช่ อันนี้ต้มไปเลยเหรออันนี้ต้มเลยเหรอคะโอเค ไม่แยกเนาะต้มเลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันบ้างนะคะนี่ดูพี่ต่ายทำนะคะ อันนั้นเสี่ยงจี้
ใช่ค่ะจีจ้า
เสี่ยงจี้ นะคะ
แยกน้ำใช่ไหมคะ รอแป๊บนึงนะคะ
อันนี้เนื้อ
เนื้อขาหมูจ้าอันนี้เนื้อขาหมู
ขาหมู อ๋อเนื้อขาหมูนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
152ค่ะ ทำอะไรคะ
อันนั้นลิ้น
ค่ะ
นะคะหลากหลายส่วนคือใครชอบอะไรก็คือแบบ
ใช่ค่ะเลือกเอา
เลือกได้เลยนะคะอันนี้ทำอะไรคะลวกจิ้มเหรอคะ
อันนี้ต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บนะคะต้มแซ่บ แล้วใส่ถุงน้ำจิ้มเพื่ออะไรคะอันนั้น
จ๋า
ใส่ถุงน้ำจิ้มเพื่ออะไรคะอันนั้น
อ๋อเราจะได้ไม่งงว่าอันนี้ทำอะไร
อ๋อ
ถ้าเป็นต้มแซ่บเราจะใส่น้ำแจ่วถ้าเป็นลวกจิ้มเราจะใส่ซีฟู้ด
อ๋อค่ะ อ๋อนี่จะได้ไม่งงว่าทำอะไรนะคะ
ใช่ บางทีลูกค้าเยอะแล้วมันจำไม่ได้
ค่ะ
หมดยัง
เยอะมาก
หมด หมดแล้วใช่ไหม เมื่อกี้หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ๆหมดแล้วไปดูนะคะ
หมดแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็ใส่เป็น ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็มาดูเครื่องต้มยำค่ะเขาก็ใส่เป็นน้ำปลานะคะมะนาวค่ะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของพริก แล้วก็นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะใส่ลงไป
โอ้ต้มแยกพริกใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วก็ใส่เป็นใบผักชีค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ อ้าว
156ค่ะ
นี่
ทำอะไรคะ
นะคะ
ค่ะค่ะ
หอม ร้านนี้เขาทำวันต่อวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูหม้อนี้ค่ะหม้อต้มแซ่บ
ดู
นี่
รอแป๊บนึงนะคะ
โห คือให้น้ำแบบสมน้ำสมเนื้อกันเลยนะคะ แผนกเทก็คือเป็นแผนกเทใส่ถุงนะคะจะใส่ถุงรับเงินนะคะ
ไม่แยกน้ำเหรอ
ของหนู
แยกน้ำแยกน้ำนะจ๊ะ
อันนี้แยกน้ำ
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ส่วนไหนคะเนี่ย
175 มายังคะ
อันนี้กระเพาะจ้า
อ๋อกระเพาะ กระเพาะนะคะ
นี่ตับ
ตับ ชิ้นส่วนไหนลูกค้าเลือกเยอะสุดอะคะ
ไส้ตันค่ะแล้วก็ลิ้นจะขายดี
ไส้ตัน ไส้ตันลิ้น
ใช่ขายดีสุด
ขายดีนะคะอ๋อ
ฮัลโหล อ่า รอแป๊บนึงนะคะ ไม่ควาย
อันนี้ไส้อ่อนไส้อ่อน
ใช่ค่ะ
นี่
152ค่ะ
นี่แยกน้ำ
พี่โอนใช่ไหมคะ
ใส่ไปค่ะนี่
รอแป๊บนึงนะคะ
แล้วก็ใส่เป็นตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เป็นโหระพา
ไปค่ะ
โทษนะคะ
ใช่ธนาคารค่ะ
แยกน้ำเขาก็ปรุงเหมือนเดิมแต่แค่แยกน้ำนะคะ
เดี๋ยวนะ ใช
นี่แจ่วเขาใช้เฉพาะในส่วนของพริกด้านบนนะคะน่ะ
่
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปช้อนหนึ่งนะคะเนี่ยอ้าว
159
ใบผักชีนะคะ
ใช่ไหม
น้ำซุป
พี่ 156ใช่ไหมคะ
น้ำซุปค่ะนี่
วันนี้แม่ค้าถูกล้อตีซะแล้ว
ถูกล้อมไว้แล้วแม่ค้านะคะ
นี่ถูกล้อมไว้ค่ะ
ขนาดฝนตกยังไม่หวั่นเลยนะคะลูกค้าคือแบบมาร้านนี้กระหน่ำเลย
ฝนตกยังไม่หวั่น
นี่อ้าวหอมอ่ะ ใส่เครื่องสมุนไพรไปแล้วแบบหอมมากนะคะนี่ขอดูหน่อยค่ะ
คะ
นี่ นี่นะคะ
แม่กินอะไรอีกไหม
นะคะ
ไปทางนี้ดิไม่
คิวเต็มเลยทุกคนคิวไปถึงนู่นเลยนะคะ ด้านนี้160นี่กำลังทำ นะคะ
เดือดแล้วเดือดแล้วลูก
9ใช่ไหมคะ
<laughs> ยืนเฝ้าไว้นะ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลยทีนี้
แยกน้ำแยกพริก
นี่
ของตัวเองแยกน้ำเนาะ
แยกน้ำ
สองอย่าง
โอเค
สองอย่างคืออะไรจ๊ะ
ต้มจิ้มด้วยกับ
แยกน้ำไป
อ๋อ
ให้แล้วแต่
แล้วแต่เลยนะคะ
ต้มจิ้มก็ใช้ซีฟู้ด
อ๋อนะคะ
โทษนะคะระวังร้อน
นี่ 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 นะคะ
อันนี้ก็แยกน้ำแยกพริก โอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะทุกคน
<laughs> ขออภัยขออภัย
วันหนึ่งนะคะเขาเอามาประมาณ30โลนะทุกคนไส้ใกล้หมดแล้วนี่ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครชอบกินอะไรเนาะเราก็เอาที่เราชอบ <laughs> เราที่เราชอบส่วนไหนดีอ่ะนี่
เอานั้นให้หน่อยดิ
อันไหนคะ
ดำๆอ่ะ
นี่ ม่าม นี่ค่ะ
ม้าม
ลวกจิ้มค่ะ
116 บาทค่ะ
เฮ้ยแม็กเอาเป็นต้มแซ่บไหมเธออยากกินเป็นอะไร
ได้หมดเลย
ลวกจิ้มค่ะลวกจิ้มลวกจิ้ม
แยกน้ำไหม
แยกน้ำครับ
แยกน้ำ นี่ลวกจิ้มแยกน้ำอะไรด้วยนะทุกคนนะ <laughs> จะกินมีถ้วยไหมจ๊ะแม่ค้าถ้วยช้อนมีปะ
เอายำยัง
อยากจะชิมอยู่หน้าร้านเลย
อันนี้ทำอะไรคะ
ขอกำมังเลย
ยำเหมือนกันเหรอ
อันนี้ของหนูเหรอ นี่ของหนูใช่ไหม นี่
253 บาทค่ะ
ของโมเท่าไหร่นะจ๊ะ
116 บาท
116นี่อันนี้ของเราเองค่ะทุกคน ลวกจิ้มแยกน้ำโอ้ยพูดไม่ถูกละ อันนี้คือทำต้มยำนะคะ ต้มยำแยกน้ำ
เลือกเลยค่ะ
น้ำต้มยำโม นี่
ผมเลือกน้ำก็เอาไปซดได้
แยกน้ำเอาไปซดได้ใช่ไหมจ๊ะ นี่ แล้วก็นี้คือลวกจิ้ม ไปที่ไหนก็ไม่เคยพลาดไส้อ่ะไส้อ่อนอ่ะชอบกินค่ะนี่เป็นกระสือ <laughs> นี่ แม็กจ่ายเงินยังคะ จ่ายแล้วนะ
915
หมอป้า115ขอบคุณมากนะคะ เรียกเขาป้าเลยพี่ก็พอแล้วมั้ง
อะไรไม่เรียกป้า
แม็กอะ อ้าวเหรอ
ลวกจิ้มแล้ว
โอ้มาอีกทีหมดไปแล้วถาดหนึ่งนะคะแล้วก็กำลังจะหมดถาดที่2แล้วนะคะ
เรียกป้าได้ไงมันแม่ค้าถือมีด
ทำอะไรคะ
อ๋อ
ลวกจิ้มค่ะแยกน้ำ
อ๋อ
ค่ะเราแป๊บนึงนะคะ
กินแบบลวกจิ้มนะคะ นี่ ดูซิว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเป็นไงบ้าง หนูชอบไส้อ่อนมาก เปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดนิดนึง แล้วก็หวานๆ นิดนึงนะคะ ไส้นุ่ม ไส้นุ่ม มีหลายส่วนเลยทุกคน แต่โมไม่ได้เลือกมา แม็กเลือก โมก็เลยไม่ชอบกินนะคะ โมชอบกินส่วนที่ชอบเนาะ นี่อ้าว น้ำจิ้มจะออกรสเค็มๆนะคะ เดี๋ยวเรามากินน้ำจิ้มแจ่วกันบ้างนะคะ นี่ จุ่มเข้าไปเลยค่ะ อย่างนี้เลย เนื้อนุ่ม น้ำจิ้มของเขามีรสชาติหวานเค็มนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว แล้วตามด้วยเผ็ด กินข้าวคงพอดีแล้ว ส่วนตัวโมยังไงก็ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็ขอพริกสักหน่อยอย่างนี้เลย ถ้าเพื่อนชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel